สวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอย VIP และสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 11 ตุลาคมก่อนอื่นนั้นกระผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจเพื่อท่านนั้น จะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันทุกวันนะครับ ผลหวยฮานอย VIP ประจำงวดวันที่ 11 ตุลาคมครับเลข 5 ตัวออก 42781 42781 เลข 3 ตัวบนออก 781 781 เลข 2 ตัวบนออก 81 81 เลข 2 ตัวล่างออก 49 49 ฟังอีกครั้งนะครับ เรามาดูสรุปผลหวยฮานอยประจำงวดวันที่ 11 ตุลาคมกันครับหวยฮานอยเฉพาะกิจเลข 3 ตัวบนออก 256 เลข 2 ตัวล่างออก 49 หวยฮานอยพิเศษเลข 3 ตัวบนออก 668 เลข 2 ตัวล่างออก 17 หวยฮานอยธรรมดาเลข 3 ตัวบนออก 140 เลข 2 ตัวล่างออก 59 59 ครับทุกท่านโชคดีมีชัยถูกผลหวยฮานอยกันทั่วหน้าพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับผลหวยฮานอยประจำวันและวันนี้ วันพุธมีผลหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปครับ